โดยศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ ชำนาญการพิเศษ เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที ร่วมกัน
แล้วบอกเอามากิน
สามเณรไม่มีเหรอ ไม่เอาสามเณรมา
เดี๋ยวรอพอจะเข้าปุ๊บเดี๋ยวจะนิมนต์ทุกท่านลุกยืนขึ้นหันหน้าไปทางกลางนะครับพนมมือเพื่อถวายการต้อนรับพระเดชพระ บัดนี้ พระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระพรหมวัชรวิสุทธิ์ รองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าคณะภาคสี่ ประธานสงฆ์ ที่น่าชื่นใจน่าอบอุ่นนะครับ
ทำไปมาไหน ทับประกัน ของหลวงใช่ไหม
เย็นข้างในนะ
ตัวไหน
ขอฆราวาสทุกท่านนะครับถวายความเคารพประธานสงฆ์และนั่งลงนะครับ บัดนี้พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระพรหมวัชรวิสุทธิ์ รองสมเด็จพระราชาคณะ เจ้าคณะภาคสี่ประธานสงฆ์เมตตา เข้าสู่ห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อย ท่านเข้านั่งประจำที่
มาเยอะไหม